มาพี่น้องได้ปลากระสูบมา
เมื่อกี้
เออเฮ็ด
เกิดอุบัติเหตุ
เออ
มีดบาดมือ
ใช่
หรือว่าพ่อใช้มีดอิโต้อยู่ตรงนั้นน่ะ
ใส่แนวขูดดีกว่าเนาะ
ใช่
เอาขอดเกล็ดพี่น้อง เรียบร้อยเลย ขอดง่ายใส่อันนี้ โอ้ ใส่อันนี้ไข่มีดสิบ่ถือมือ
ใช่
โอเค เอาบาดเอาเนื้อบาดเอิดแล้วเนื้อมันครับ เอาเนื้อ
พ่อได้ว่าแสงมันสะท้อนน่ะ
ไปทางนี้สิ ลูกไปอยู่ทาง
อันนี้เหรอ
เออ
อ่ะ
โอ้ ไข่
ไข่บ่
เออ ไข่พูดล่ะ โอ้ my god
นั่งไง
ปลาไข่
ปลาคุย
ต้มไข่แล้วเหมือนนี่ต้มไข่ปลา
อร่อยแน่นอน
เออพูดนะไข่แบบไง
อุ้ย
เออ
เอาไปดำมก
เออ ถุงลมมัน ไข่มัน
ไข่หัวเราะไม่ถึงตรงนี้เลย
นี่เบิ่งไข่มันวะเฮ้ยไงเลย
ปอด จิ้ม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 ไข่โคตรเยอะเลย แล้วนุ่น
ใส่ต่อไอ้นี่ก่อนตัวนี้ เอาแต่เนื้อมันกระดูกมัน
แล้วส่วนกลางไว้ทำอะไร
ต้มซุป
ไม่ว่าเออส่วนกลางเนี่ย
กระดูกมันเหรอ
อืม
ก็ต้มซุปพ่อบอกเลย
อ่ะแบบนี้ก็หั่นยากหน่อย เพราะว่ามีกระดูกอยู่ด้วย
นี่ นี่ตัวนี้ก็ตัดเลย
อยู่ใกล้ๆหน่อย
เอออยู่ใกล้ๆหน่อยมันอันตราย
เดี๋ยวซูมเอาดีกว่า นู่น
เอากระดูกกลางมันออกหรือสิเอาอันนั้นดึงเอาเออแม่นเอาคิมมาในแม่คิมหน่อยๆอยู่หั่นอยู่สมพอบ้างพูดมองตัวไฟพุ่นพี่ก็ได้ว่า
ไม่มี
กลางตรงนี้ฟากบ่แหลกแค่แหลกอยู่มันก็บ่แซ่บพี่น้องมันเป็น
ข้าว
เออบ่มันกลางโดยเฉพาะกลางไงมันนี่คีมถอดออกเลยพี่น้อง
ใช้ครีมมันนั่นน่ะ
ใส่ครีมถอดออกเลยจึ๊ดนี่ปึ๊บมาพี่น้องซอยบาดนี่ซอยตอนน้อยๆก่อนจึงสับครับนี่
ซูมเข้าอีกหน่อย
ซอยให้มันตอนน้อยลงแล้วก็สับพี่น้อง ปลาก้างตรง เฮ็ดสูตรนี้พี่น้องสูตรลาบนี่แหละ ดีที่สุดเพราะว่า มีแต่ก้าง
<laughs>
ลาบอย่างเดียว โลกกลัวพี่น้องเกือบโลครึ่งปลา สูบตัวนี้
ลูกคือ เกือบ
เกือบ หั่น ให้กระดูกมัน กลางมันพี่น้อง แล้วก็สับอีก ทึ่ง ซอยทึ่งสับ เพื่อว่า ให้กระดูกมัน จึงสิลาบได้ นี่ได้แล้วพี่น้องงามบ่บ่
รอกินปลา
สวยไหม
สวย
เออ
แล้วก็สับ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 
สับบาดนี้พี่น้องเลยลาบอ่ะ
<laughs> ติดตาม
ติดตามยาวๆครับสับไปก่อน โอเค
โอเคยังเปิดต่อ
ไปเออ
โอเค
ค่อยๆตัด พากไว้ด้วยสิลูก คุยไปด้วย เออ
สับ
เออสับอะไร
สับปลา
สับมีดคู่เลยก็บอก
<laughs> สับสับมิดคู่
เออ สับมีดคู่เลย สับไปก่อนพี่น้องแห้งมุนแห้งดี เหนียวตุยๆแล้วนี่ติดมีดติดเขียง
<laughs>
เพราะว่าปลาธรรมศาสตร์นะพี่น้อง บ่แม่นลาบเหนียวเลยพี่น้องลาบสุกลาบซา พี่น้อง พี่น้องเรียบร้อยแล้วฟักมาแล้วก็ ลวกกับน้ำต้มครับนี่ น้ำต้มเดือดๆนี่แหละ จะสองรอบ นี่วิธีการง่ายๆ มีตะแกรงครับมันมีตะแกรงก็เอาลงไป ลวกร้อนๆ นี่น้ำร้อนลวกลงไปเลย เอาไปติดตามครับปรุงเลยบัด พี่น้องปรุงบาด หลังจากที่เรา ลวกน้ำร้อนแล้วเราก็ปล่อยมันเย็นจักคราวครับ ใส่ หอม ผักกระแยง หัวหอม ต้นหอม พริกอิหยังใส่ไปเลยครับ ได้แซ่บใส่ไปเลย มะนาวพี่น้อง นี่ นาวใส่จักสองเปียง อ่ะตะกอนคือ ปลาแดก ใส่ไปเลยยังไงพี่น้อง มีสู้ ใส่หลายแสบหลาย พริกผงครับ พริกผงใส่พอกินได้ ข้าวคั่ว อร่อยเลยพี่น้อง จำนี้ครับ โอ้หอมบาด <laughs> หอมปุ๊บเลย เนื้อเด้งๆเลยครับ แขนโจกโกก เป็นปันหมกหวกพี่น้องเอ้ย นี่ครับแล้วแล้ว นี่พี่น้อง ซิมเบิง ขาดน้ำปลาใส่ไปทุกอย่างพร้อมแล้วพี่น้องไปแซ่บๆกันครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พบกันทั้งสองสาธิตอีกแล้ว ความนกปีมมื้อนี้ ค่ำอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย คำคำว่ากันคำเมนู ลาบ ปลา ลาบปลาอีหยังลาบปลา ปลากระสูบพี่น้องปลากระสูบตัวใหญ่ โอ้ย ง่ายปลากระสูบปลากระสูบมาแซ่บๆกันเลยใส่กับข้าวเหนียว10 บาทพี่น้อง จานใหญ่เลย โอ้น้ำต้มหัวมันไข่มันพร้อม ไข่ เป็นมาบ่ไข่มันทุกๆเลย
ไม่เอา
เป็นบ่เป็น บ่เป็นกับเซ็ต เซ็ตพอแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บขนาด
ครับ
คุยเอายุบเอาสดเอาพี่น้องเนี่ย แบบนี้เลย
พักข้ามันเหมือน
โอ้ลืมจกขาให้ดู นะ เป็นเด็กกับไก่เพิ่น มาพี่น้องเขาแรงกัน มืดเดียว คุยเอายุบเอา เฮ้ยบักขึ้นหม้อพี่น้อง เสียวสมมองให้ ขึ้นไป อืม นี่ มักลิ้นใหม่ ผักหลายสมอ เขาของข้าวพี่น้อง ลาบปลากับปักสมอ
แม่
สุด แบบก็คือมาพอ น้อง ก็ขึ้นกลางบ้าน ก็คืนเจ้าของพี่น้อง ครบไปเลยครับ นายใหม่ไว้ยัง ไว้ยังลูก
ไม่รู้
แจกห้างครับ ได้บอกเป็นใหม่ โอ้ได้ โอ้ อืม <coughs> ไอ้บอกก็คืนเนาะ อืม หอม แข็งมาบอกเนาะ แข็งในสวนคือเก่า
พ่อเอาข้าวอีกหน่อย พ่อ
อืม
เอาข้าวอีกหน่อย
อืม
นิดนึง
อืม
อีกนิดนึง
อืมเอาเลย ผักในสวนพี่น้อง บ่งามปานใด เพราะว่า ปลอดสารพิษ <laughs> ไข่ปลา ตักให้อ๋อ หยิบน้ำมาขวดเดียวบาทคือบอก ไม่หยิบน้ำมาดู เออน้ำ3 ขวดหยิบมาขวดเดียวใครจะของกิน
<laughs>
ลูกก็ได้
แมว
สุดยอดพี่น้อง สุดยอดอ่อนๆเลย เมนูนี้บ่ผิดหวังเลยครับ ลาบปลากระสูบ
ตก
หรือว่าปลาสูตรบ้านเฮานะพี่น้อง <coughs> แกมผักสดโอ้ยผักข้างหัวผักที่สวนนี่
แปะ
สุดยอดครับ ต้มหัว ไข่มันกินบ่เบิดเลยพุ่น ไข่หลายแห้ง มันแข็งครับ <laughs> คันกิน
ไม่เคยหมา
ต้มไข่ปลาเอ้าฝากพี่ตอนน้องไว้ มักกะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เขามาติดตามเราส้ม
ไป
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เลยพี่น้องผมกับน้องเปรมอำนาจพี่น้องไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย